นะครับหรือว่ารุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ ดูประวัติของทั้งคู่นะครับไฟแดงเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับนายนาราทิพย์ ศรียะรานะครับยี่สิบสี่ปีจากจังหวัดศรีสะเกษ เดมี่จรัญสิทธิ์วงศ์สามสิบสี่นักชกในดวงใจยอดมวยในรุ่นใหญ่แล้วครับเจ้าเพชรมรกต เพชรยินดีอะคาเดมี่เจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบห้าแพ้สิบสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับเหล่านี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้คอร์ปอเรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายเหล่านี้ต้องขอบคุณครับ จี เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับมุมแดง ส่วนน้ำเงินนี่สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแต่ยังไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนนะครับ วันนี้ชกในพิกัดน้ำหนักซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากัน ก็เป็นนักเลงเข่าทั้งคู่ครับ ประเภทหน้าบ้านแขวนป้ายป้ายเดียวกันด้วยนะครับว่ารับจ้างตีเข่า วันนี้มวยสนุกเร้าใจมากๆเลยครับ คู่ที่สองกับคู่ที่สามนี่แฟนมวยนี่เสียงแตกเลยนะครับ โดยเฉพาะคู่รองครับ ฉลามชนก็ชนะแบบ เสียงข้างมากนะครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ กรรมการให้ฉลามชนชนะสองท่านนะครับส่วนอีกหนึ่งท่านให้ดอกไม้ไฟชนะครับ ก็เชื่อว่าคู่นี้อาจจะไม่ได้จบ แค่ภาคเดียวนะครับพี่บอล
ครับโอ้โหเรียกว่าถูกอกถูกใจแฟนๆเหลือเกินครับ วันนี้นี่ทุกคู่เลยนะครับตั้งแต่คู่เปิดหัวสิงห์กับลุงพานุคู่ที่สองกับเพชรเดินดงกับเด่นผาด่างแล้วเมื่อสักครู่นี้ฉลามชนโอ้ป้องกันแชมป์กับดอกไม้ไฟ แล้วก็ตอนนี้คู่เอกครับเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เดือด ว่าถือว่าวงในจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวต้องดูครับ ก็ถือว่าเป็น นักเลงเข่าครับ จาก ภาคอีสานด้วยกันทั้งคู่ไฟแดงศรีสะเกษน้ำเงินหนองคายครับก็ถือว่าทั้งคู่นี่แหมระดับหัวแถวในเวทประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เนี่ยแหละครับคุณน็อต
เบอร์ต้นๆเลยครับนี่คือนักชกที่ว่ากันว่าเป็นนักชกเกรด A บวกของวงการครับ เพชรรุ่งเรืองนี่ผลงานล่าสุดก็ไปต่อยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แพ้น็อกให้กับโฟกัสแอสสันปะตองในยกที่สามครับส่วนสมรักน้อยชกล่าสุดที่วิกหมอชิดนะครับวันนั้นนี่ต่างศึกต่างสายเลยครับก็ไปชนะคะแนนเดโชปอบริลักษ์ได้ แบบดูเดือดเลยนะครับ ยกแรกในช่วงท้ายๆก็ยังดูจังหวะกันอยู่ครับ ประเภทม้าตีนปลายทั้งคู่ครับ ต้นๆก็หาช่องเจาะกันอยู่โอ้โหรูปร่างนี่ สูงมากๆทั้งคู่ครับหมัดมา สีเสื้อดียี่ห้อดังด้วยนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักให้
เม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาท่าน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิต และจำหน่ายยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทครับตอนนี้ต้องขอบคุณนะครับยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจและขอบคุณรู้ใจประกันภัยขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดี ที่สนามมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทของเรานะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่สี่ในการถ่ายทอดสดครับเป็นคู่เอก แล้วก็ยังเหลืออีกสี่คู่ของวันนะครับตามกันต่อได้ช่วงที่สองครับ ไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับออกสตาร์ทช่วงที่สองก็ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับ อ่าเจาะยางไปก่อนนะครับ ถีบสกัดไว้ครับสมรักน้อย ชื่อก็ดังมาก่อนนะครับสมรักน้อยแต่ว่าเพชรรุ่งเรืองหลังๆนี่ก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับ เจอกับแก้วกังวานไปสามครั้งครับแล้วก็ไปต่อยที่เชียงใหม่ครั้งหนึ่ง วันนี้ใครจะเป็นสุดยอดมวยเข่า ในพิกัดนี้ครับ
ขยับเข้าไปก็เจอถีบมาก่อนแล้วครับ เป็นเข่าที่รูปร่างดีนะครับนอกฝีมือได้เลยครับ สมรักน้อยครับแต่ว่านี่ครับลูกหนักลูกแรงลูกแข็งแรงครับเพชรรุ่งเรืองครับ แหมถ้าพูดไปแล้วหักลบกลบนี่ก็ดูว่ามีมีดีคนละอย่างแล้วครับถีบไปก่อนครับสมรักน้อยครับเพชรรุ่งเรืองก็พยายามขยับเข้าหาครับ เจาะไปที่พับนอก
โอ้โหดูครับมา นี่ครับอ่ะ อ่ะเครื่องชักจะติดด้วยกันทั้งคู่แล้วนี่ครับเพชรรุ่งเรืองเปิดเกมก่อนครับอ่าเช็คช่วงล่างเลย นี่ครับขยับเดินค่อยๆเบียดเข้าไป อือหือดูครับว่าวันนี้นี่สามคู่ที่ผ่านพ้นไปแล้วนี่สุดมันแล้วเดี๋ยวคู่เอกครับความมันค่อยๆทวีความเข้มข้นอ่ะนี่ครับ อือลูกนี้ทำได้ดีครับแต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรครับไฟแดงเพชรรุ่งเรือง
เสียจังหวะด้วยนะครับ พยายามมาเตะขาแรงเลยครับเพชรรุ่งเรือง เอาละครับคู่นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ดุเดือดครับ สมรักน้อยวันนี้นี่มาในจังหวะสองก่อนนะครับ เจ้าตัวน่าจะรู้แหละครับว่าถ้าสู้หน้าตรงกับเพชรรุ่งเรืองนี่ก็ก็คงจะไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่าเพชรรุ่งเรืองนี่ก็ประเภท ว่าถอยหลังหกล้มอยู่แล้วครับ
ขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับในวันนี้ขอบคุณคุณสมหวังไต่ทองด้วยนะครับวันนี้ให้เกียรติเป็นผู้แทนในการมอบครับนอกจากนั้นแอนตาซินยังมีรางวัลเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกัน เนี่ยแหละครับและถ้าเกิดแผลแตกอย่างเมื่อสักครู่นี้ครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทยูอาซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับยูอาซ่าแบตเตอรี่และคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามแล้วนะครับ น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นครับมุมแดงนี่เพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับ ชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับส่วนน้ำเงินนี่สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอ่ะการซ้อมการเตรียมตัวนี่ไม่ต้องไปสืบเลยนะครับบอลแดงนี่ซ้อมอยู่กับพี่แชมป์สจารุวรรณครับอ่ะส่วนน้ำเงินสมรักน้อยก็อยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่อ่ะมาดูครับใครตีใครครับสูงยาวเข่าดีด้วยกันครับเริ่มจะบรรเลงเพลงเข่ากันแล้วครับพี่เอก
อ่ะนัวเนียกันหน่อยแล้วครับวงในครับ ของถนัดของชอบของทั้งคู่อยู่แล้วมีศอกสลับเอาต่อยคืนครับสมรักน้อย เพชรรุ่งเรืองขยับครับ มีลูกเตะเจาะล่างหนักๆเปิดเกมเข้าไปก่อนเป็นใบเบิกทางครับพยายามตบกาดเข้าไปด้วย เตะซ้ายไว้ก่อนดักไว้ครับสมรักน้อย
อ๋อนี่ครับมายกเดือดแล้วยกเดือดแล้วครับตอนนี้ เพชรรุ่งเรืองเสียบป้าย ขวางป้ายไว้ยกไปครับสมรักน้อยยกคืนครับเพชรรุ่งเรือง อ้าวขวางโอ้โหขยี้โอ้โหศอกมาด้วยครับ
อุ้ย อ่ะยังไม่สะเทือนครับยังไม่เป็นอะไรครับสองเมื่อสักครู่ครับ อ่าถีบไว้โยนเข่ามาเลยครับอ่าวันนี้อยากจะแจ้งเกิดเต็มที่เหมือนกันครับเพชรรุ่งเรืองอ่าโดนหมัดของสมรักน้อยเข้าไปครับ อ่ะเดินต่อครับหมัดแค่นี้นี่เพชรรุ่งเรืองบอกว่าไม่สะเทือนครับต่อยท้องอ่าสมรักน้อยตั้งป้อมครับเจอเขี่ยล่างไปฮุกซ้ายครับในในขวางมีศอกแม่ขวางแล้วฟันน่ากลัวนะครับ
แม่อาวุธลับสะบัดมาตลอดเลยครับศอกครับเอาเสียบยัดเข้าไปสมรักน้อย เพชรรุ่งเรืองก็ยัดเข่าเข้ามาเหมือนกันครับ จิกไปที่ชายโครงครับ เข่าสุดท้ายของสมรักน้อยก่อนกรรมการเนี่ยครับจับแยกออกมาครับลุยต่อครับขวาเตะเจาะล่างเพชรรุ่งเรือง
นี่ครับ ว่าเครื่องชักติดแล้วครับไฟแดงเพชรรุ่งเรืองสมรักน้อยเสียบไป เพชรรุ่งเรืองดูครับ มาซดกันใกล้ๆแบบนี้ แต่ว่ามันติดมุมครับตีกันไม่ทันหนัดปลายยกสามแล้วครับ ขยับเพชรรุ่งเรืองหลุดไปกำปั้นหมดยกที่สามพักคู่เดียว มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ และต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้ สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกนี้ยกที่สี่ครับคู่เอกนำรายการของเราครับส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนครับอ่ะตีกันไปตีกันมาครับแดงเสียบไปน้ำเงินตีมาอ่ามุมแดงนี่ซ้อมอยู่ศรีสะเกษนะครับอยู่กับพี่แชมป์สจารุวรรณได้แหมสนับสนุนจากสจโต้งปราจีนครับน้ำเงินซ้อมเพชรยินดีอ่ะสงครามเข่าเริ่มขึ้นแล้วครับแหมเสียบเสียบราวนมทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหยกมาสูงๆครับนี่ครับยัดเข้าไปครับเพชรรุ่งเรืองเสียบดันไปด้วยเสียบไปด้วยสมรักน้อยก็นี่ครับมีโต้คืนเสียบคืนดันไปดันไปเอาศอกมาครับสมรักน้อย สับคืนเหมือนกันนะครับเพชรรุ่งเรืองครับ เข่าล้วนเข่าล้วนๆครับเข่าล้วนๆอ้าวตีไป แยกมาก่อนครับข้างเชือกแยกออกมาก่อนครับ
โอ้โห นี่ครับ ยกสี่มาโอ้โหศอกไปสมรักน้อยอ่าฮิวต่างคนต่างฮิวอ่ายกยก อือหือดูครับเพชรรุ่งเรืองสมรักน้อย อ่ะสมรักน้อยเพชรรุ่งเรืองโอ้โหมาสงครามเข่ายอดมวยเข่าจากภาคอีสานด้วยกันทั้งคู่เพชรรุ่งเรืองสมรักน้อย
อ่ะหมัดจิ้มไปครับโอ้โหอาวุธเหมือนกันเลยครับใกล้เคียงกันมากๆครับโอ้โหสุดๆครับอ่ะมาใครจะใครจะแรงปลายดีกว่ากันครับมีเขย่าเขย่าเขย่าก่อนดื่มเอาตีไปครับเพชรรุ่งเรืองสอดแขนหาเหลี่ยมจับสมรักน้อยตีคืนอ่าคีบ อ่ากรรมการออกแรงเยอะหน่อยครับ
อ่ะลุยกันต่อครับ สงครามเข่าครับ ตีไปครับ เป็นฝ่ายดันเดินเข้าหาบ้างครับสมรักน้อยเด้ง กระชากมาครับเพชรรุ่งเรืองเด้งคืนสมรักน้อยเสียบเสียบเข้าไป เพชรรุ่งเรืองเด้งอีกทีหนึ่งโอ้โหเอาละครับ แม่แหลมแหลมกับหนักหนักครับศอกครับตั้งไว้ก่อนเลย เลื้อยกันต่อครับเลื้อยกันต่อนัวเนียนัวเนียกันต่อครับอ้าว ตีเข่าขวาไปสมรักน้อย เขย่าเขย่าเขย่าครับเขย่าครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายแทงเข้าไปครับ
โอ้โหดูครับ ว่าอ่ะเพชรรุ่งเรืองแกก็ไม่สนครับเบียดติดชิดในเข้าไปเรื่อยๆนี่ครับอ่าต่างฝ่ายต่างค่อยๆลำเลียงอาวุธใส่กันครับอือหืออ่ะสมรักน้อยอ่าเขย่าเขย่าด้วยครับปลายยกสี่แล้วนะครับอือหืออ่ะนี่ครับไม่สนแล้วครับเพชรรุ่งเรือง โอ้โหหมดยกที่สี่พักความมันกันแป๊บเดียวครับ นะครับและขอบคุณด้วยกับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและ เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น เจ เจ ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับสามนาทีสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการของเราครับ เพชรรุ่งเรืองกางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินนี่สมรักน้อย ยกที่สี่ก็บรรเลงเพลงเข่ากันไฟแลบเลยครับ ยกนี้เดินหน้าเดินหน้าครับทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับมาพยายามจะเหวี่ยงหมัด โดนไม่โดนครับ
ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับตอนนี้ครับหมายแล้วมีเลือดด้วยครับที่หน้าของเพชรรุ่งเรืองนะครับ พยายามกอดพยายามล็อกคอไว้ก่อนนะครับเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้แล้วครับ ปิดโอกาสนะครับส่วนเพชรรุ่งเรืองก็ยังไม่ยอมอยู่แล้วครับเดินเข้าไปครับของหนักของแรงพยายามจะประเคนแต่โดนถีบไว้ก่อนครับ เดี๋ยวพยายามหาช่องหาจังหวะนะครับเพชรรุ่งเรือง
โอ้โหอ่ะนี่ครับ ว่าเสียเปรียบจังหวะแกช้ากว่านิดนึงแล้วครับฝ่ายแดงเพราะตอนนี้นี่มาต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้นแล้วครับเพชรรุ่งเรืองฝ่ายแดง แต่ว่าสมรักน้อยดูโอ้โหทัดกาดสูงเลยครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ ว่าเพชรรุ่งเรืองก็พยายามหาช่องเจาะหาช่องทำอยู่แต่ดูสมรักน้อยนี่ไม่ประมาทกาดไม่ตกเลยนะคุณดอนนะ
หลังๆนี้สมรักน้อยมา จังหวะสองด้วยนะครับถีบทำลายจังหวะไว้อีกครับ สมัยก่อนนี่เดินหน้าฆ่าลูกเดียวนะครับถ้าสมรักน้อยถอยเมื่อไหร่ก็บ้านใครบ้านมันครับ เพราะว่าชกในเกมตั้งรับไม่ค่อยเป็นครับ แต่กลับมาภาคนี้นี่ มีจังหวะสองมีเก็บกันอาวุธ ก็ พัฒนามากขึ้นนะครับ กระนับถอยหลังครับอีกหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวจบคู่นี้ก็ตามกันต่อในช่วงที่สองครับ Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็อย่าลืมครับรายการใหญ่ของพี่เปิ้ลครับพี่เอกเดี๋ยวเราไปเคาน์ดาวกันครับ
อ่ายี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าธันวาครับพี่เปิ้ลนครก็ฝากประชาสัมพันธ์มาเลยครับ มวยไทยศึกมาตุภูมิมวยไทยครับเพชรยินดีสัญจรที่นั่นนะครับยี่สิบเก้าธันวาที่สทิงพระจังหวัดสงขลาครับโอ้รายการดีมากๆครับแหลมโพจากัวมังกรเหล็กเดชเพชร เพชรเดชตีใหญ่คมประตักธงน้อยเพชรชลทานเพชรน้ำหนึ่งพรเสน่ห์น่ารักลุ่งกิจเพชรชัยเมธหรือว่าคิมหลวยแล้วก็ธนูเพชรเจอกับเพชรรุ่งเรืองครับรายการนี้ก็ได้แรงสนับสนุนจากสสกฤษชนพัฒน์นาคสั้วนะครับแล้วก็นายกแดงณัฐวุฒิแสงสีคำครับ พี่เปิ้ลนครก็ฝากรายการมาครับยี่สิบเก้าธันวาส่งท้ายปีหกหกครับ สถิงพระสงขลานะครับเพชรยินดีสัญจรมีถ่ายทอดสดด้วยครับ ทางช่อง ทรู ฟอร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่ครับ มวยมันวันศุกร์
ที่สำคัญชมฟรีด้วยนะครับเงินครับสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าวันนี้ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปลาจีนแบบสนุกดุเดือดเล้าใจเลยครับอ่านี่